นี่ทิศเหนือเนาะ ทิศเหนือ อันนี้ทิศใต้ ทิศใต้ ทิศใต้ตัวเตา ทิศตะวันออก ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกอยู่ฝั่งนี้ ทิศตะวันตกนี่ทิศตะวันตก ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก อันนี้เป็นแผนผังไอ้ ที่ผมนะพี่น้อง ที่ผมมันเป็นแหลมๆครับ นี่ <laughs> อันนี้ผมออกแบบเซตไอ้โคกหนองนานะครับแต่ว่ามันกับบ่เชิงหนองนาอีหลีดอกว่าครับ มันเป็นกระเทินนะครับเป็นกระเทินนะครับ ผมออกแบบอันวงกลมนี่คือหมองผมสิยกบ้านครับนี่นะ วงกลมนี่นะ ผมสิเอาดินด้านข้างนี่ขึ้นจังซี่นะครับดินฝั่งนี้ขึ้นจังซี่ดินฝั่งนี้ขึ้นจังซี่ ตรงนี้นี่ผมสิเอาความสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะครับ2เมตรถึง5ถึง2เมตร4ศอกเนาะ ประมาณ4ศอกครับความสูงจากพื้นดินอันเสมอขึ้นมานี่ครับ ตัวนี้ที่ประมาณ4ศอกนะครับผมเนาะ มองยกเฮียนผมครับยกเฮียนไปซื้อนี่ครับเดี๋ยวเขียนรูปบ้านก่อน มันจะได้เข้าใจเนาะ ครับรูปเฮียน <laughs> ฝั่งนี้ที่เป็นน้ำครับนี่นะคือว่าผมสิบ่ให้แมคโครย้ายดินครับเพราะว่ามันสิได้บ่เปลืองเวลาชั่วโมงว่าผมจ้างเป็นชั่วโมงเนาะ ผมสิให้ขุดด้านข้างขึ้นครับขุดด้านข้างขึ้นขุดด้านข้างขึ้น อันนี้ที่เป็นหม่องแมคโครขุดแต่ว่ามันบ่ไปตามแผนครับเดี๋ยวลบออกก่อนผมสิเขียนใหม่ ครับเพราะว่ามันขุดมาฮอดพี่เลยครับตอนนี้นะ นี่ครับ นี่มันฮอดนี่แหละครับนี่ อันนี้มันเป็นน้ำไปแล้วครับนี่ ตัวนี้มันกลายเป็นอันมันก็ขุดแล้ว นะครับ ตอนนี้มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ เป็นลักษณะนี้ ตัวนี้ก็บ่เป็นน้ำแล้วครับ มันบ่ไปตามแผน ก็จะมันขุดมาซี่นี่ครับ ให้มันขุดเป็นช่องน้ำมาซี่แหลมๆมาซี่ครับแล้วก็ไม่เฮ็ดเป็นไอ้ ก็เรียกอะ หลุมขนมครกเนาะ หลุมขนมครกที่มันอยู่ซื่อนี่ครับนี่ซื่อนี่ ก็เท่ากับว่าน้ำที่ อันนี้เป็นลุ่มน้ำโคกเนาะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่น้ำนะครับนี่ เข้าใจบ่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับน้ำเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวสิวาดเบิ่งเดี๋ยวผมสิวาดเบิ่งแล้วผมสิเอาโดรนถ่ายมุมบนเบิ่ง ส่วนฝั่งนี้สิเป็นดินครับ สิเป็นดิน เป็นดินมาเลยนี่ครับ เป็นดินหมด นี่ครับอันนี้เป็นกระท่อมครับกระท่อม ก็ที่เป็นน้ำที่เป็นรูปคล้ายๆกีตาร์นะจะว่าบอนี่ครับ นี่อันนี้รูปน้ำเป็นนี่ เดี๋ยวระบายสีมาก่อนสีได้เบิ่งชัดๆ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเด้อ นี่ครับ นี่ครับนี่น้ำที่เป็นสี นี่ครับ น้ำเป็นรูปกีตาร์สิครับฝั่งนี้เป็นดินดินมาเลย อันนี้อันดำๆนี่เป็นทางอ้อมที่ผมครับ ผมให้ไม่คุยทางอ้อมที่เลยครับ พี่อ้อมพี่ อันนี้เป็นโน่นกลางเกาะ อันนี้ดำๆนี่สีเป็นเกาะกลางน้ำครับ อันโซนนี่ก็เป็นน้ำไปเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ เป็นน้ำเบิดเลยนี่ครับน้ำอ้อมหมดเลย ครับ แต่ว่าอันนี้มันเดี๋ยวอันนี้มันต้องใหญ่ไหมเนาะ มันต้องใหญ่ประมาณพี่แหละพี่ครับ ครับ ประมาณพี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ นี่เลย นี่ครับ นี่นะ อันนี้ครับประมาณนี้ อันนี้เป็นดินครับเป็นดิน เป็นกลางเกาะคือว่าผมจะ ให้เฮ็ดเกาะอยู่กลางน้ำนะครับ อันนี้เป็นสาอ้อมหมดเลยครับนี่อ้อมหมดเลยนะครับนะอ้อมหมดเลย อันนี้ก็เป็นทางคือว่านะครับ นี่ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปถ่ายเบิ่งแป๊บหนึงครับแล้วก็ค่อยจังสีเอาโดรนบินให้เบิ่งภาพมุมสูงอีกทีหนึงครับเนาะไปเบิ่งกันครับ ครับนี่ผมเตรียมโดรนเตรียมทะเบียนให้เบิ่งภาพมุมสูงนะครับผมเตรียมพร้อมแล้วแต่ว่าก่อนที่บินเบิ่งภาพมุมสูงเนี่ยผมสิเบิ่งบรรยากาศ ก่อนจะหน่อย มองผู้ที่มองที่ว่าผมยืนนี่คือว่ามองตรงกลางนี่ว่าผมสิที่ว่าผมให้เบิ่งในภาพเมื่อกี้นะครับนี่ครับ นี่รอบๆครับไปเบิ่งรอบๆไปหน่อย ภาพอาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานำนี่ครับ เห็นบ่ คือว่าวงกลมของผมยืนมองหันยังบ่ได้เคลียร์ดินลงครับยังบ่กลมดีปานใดนะครับ ผมนะมันได้กลมมาสี่กลมมาสี่กลมมาสี่ครับเห็นบ่ ครับ นี่คือหมองไมโครขุดดินขึ้นมาใส่ครับได้เบิ่ง ครับ อันนี้ยังบ่แล้วเด้พี่น้องนี่ผมถ่ายเบิ่งเพิ่นๆก่อน ยังบ่แล้วครับผู้ไมโครจอดพุ่นเรื่องๆพุ่น อยู่ข้างกระท่อม มองหันก็ได้ขุดแหลมๆไปมองหันครับตามภาพเบิ่งตอนแรกเนาะแต่ว่าเบิ่งจังซี่บ่เข้าใจดอก <laughs> เดี๋ยวเบิ่งภาพมุมบนดีกว่าเนาะค่อยจังสิเข้าใจครับ ว่ามันสิเป็นลักษณะใดเนาะครับตอนนี้ตะเวนเริ่มสิตกดินแล้วครับ อันนั้นก็คือทางครับทางเข้ามา เดี๋ยวไปเบิ่งแป๊บนึงเนาะ ทางเข้าหน้าบ้านผมอยู่ซื่อนี่ครับ นี่แหละครับ ทางที่เขาหน้าบ้านผมนะพี่น้อง ครับ นี่ นะครับนั่นแมคโครครับทางที่แล่นบื้มนี่ที่เลี้ยวเขามานี่หมองนี้ผมสิเอาท่อมาใส่ก่อนครับผมสิใส่ท่อยาวเดี๋ยวปู้เลย ยาวมาหอดพี่เลยครับ เพราะว่ามันดีให้มาเชื่อมกันกับสาลูกนี้ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวเอาดินขุดเขามานี่อีกสิขุดเขามานี่อีกอยู่เอาดินมาพันมุมเลยวะ <laughs> ครับสิดินเขานี่ครับเฮ็ดทางกันมานี่เนาะ ครับประมาณนั้นแล้วก็ ทาง สิไปหอดปู้ต้นไม้ใหญ่หมดครับผมนะแล้วก็สิอ้อมไปพุ่น อ้อมเลยมองเกาะกลางน้ำที่ว่าผมเบิ่งตอนแรกครับเดี๋ยวสิเบิ่ง เดี๋ยวสิไปเบิ่งเด้อครับ ว่ามันอยู่ซื่อใดเกาะกลางน้ำนะครับ มองผมยืนนี่คือมองโซนเฮียนอยู่เด้นี่ ที่ได้ว่าผมเอาถุงยางปักไว้ตอนแรกครับให้แมคโครเนี่ยเพียนปักเป็นจุดๆนะครับนะครับ ก็กว้างเติบอยู่ครับนะเฮียนผมนะ ความสูงจากพื้นดินเขียวๆนั่นขึ้นมานั่น4 ศอกครับ4 ศอก กาผมให้แมคโครย่ำขึ้นทุก 1 ศอกนะครับ คือว่า ศอกหนึ่งปกติย่ำขึ้นคือว่าให้ย่ำตลอดเพราะว่าต้องการดินแน่นครับเพราะผมต้องการจะยกเฮียนปลายปีนี้เลยครับผมบ่รอนะครับผมนะ วัยรุ่นใจร้อน <laughs> นะครับทางนี้ไปมองแนวที่ว่าขาวๆผมสี่นะครับทางอ้อมที่ผมนะครับนั่นไปหัน ไปหาต้นยาฆ่าไปหาต้นยางพาราหันครับแล้วก็ไปพุ่น นี่เกาะกลางน้ำอยู่ที่นี่ครับ หมองผมสี่นี่เกาะกลางน้ำ นะครับนะอันนี้ที่เป็นสาอ้อมเลย อ้อมเลยเกาะกลางน้ำนั่นผมสีบผมเสียอนาคตผมเสียสะพานจากหมองเฮียนผมนี่ ไปหอดกอนั่นครับเป็นสะพานลอยสะพานใหม่นะครับนะเมืองก่อน สะพานเสือกนะครับที่ว่ายางไตเสือกไปสินะครับ <laughs> อันนี้คิดไว้เรียนๆนะว่าจักสิแม่นบ่แม่นเนาะอันนี้บอกฟังซื้อเนาะ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวมาสีคำครับผมสีเบิ่งภาพมุมบนครับแล้วก็ผมก็สิอัปเดตข้อมูลในเบื้องเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะครับเนาะตะเวนเริ่มสิตกดินแล้วครับ มาบัดนี้รับชมภาพมุมบนกันครับทีนี้